จงอย่าละเลยความสำคัญของสิ่งที่เล็กๆ สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงษ์ สุวมอินทร์ จากสาขาวิชาวิศวกรรมปิโตรเลียมและเทคโนโลยีธรณี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับ รางวัลเข็มทองพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอยากจะมอบรางวัลนี้พร้อมกับคำขอบคุณให้กับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผม ได้แก่ครอบครัวที่คอยสนับสนุนทั้งกำลังใจแล้วก็กำลังทรัพย์ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่อ่านหนังสือและทบทวนบทเรียนด้วยกัน ขอบคุณอาจารย์ที่สอนทั้งวิชาการและวิชาชีวิต ขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแห่งนี้ ที่มอบทุนการศึกษาให้ผมตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่ ขอฝากกำลังใจไปถึงบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ คนที่เรียนมทสแบบพวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่า พวกเราสอบบ่อยแค่ไหน หลายครั้งที่เราตั้งใจอ่านหนังสือแต่ก็ยังไม่ได้คะแนนตามที่เราต้องการ ผมอยากจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ปกติมากครับที่เราอาจจะผิดหวังบ้างแม้ว่าเราจะทำเต็มที่แล้วก็ตาม ผมเองก็เคย ผิดหวังกับคะแนนสอบของตัวเองเหมือนกัน แต่อยากให้ทุกคน ไม่ยอมแพ้นะครับ เคล็ดลับง่ายๆของผมเลยก็คือ การที่เราจะต้องลุกขึ้นมากกว่าล้มลงหนึ่งครั้งเสมอ นั่นหมายความว่าถ้าเราล้มลงเจ็ดครั้ง เราก็ต้องลุกขึ้นแปดครั้ง และเมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตาม ผมอยากให้ทุกคนให้รางวัลตัวเองนะครับ อาจจะเป็นการไปดูหนังสักเรื่อง ซื้อหนังสือให้ตัวเองสักเล่ม ไปกินของหวาน หรือไปกินหมูกระทะกับเพื่อนก็ได้ครับผม เพียงแค่รางวัลเล็กน้อยแค่นี้ก็ทำให้เรา พร้อมที่จะสู้ต่อไปแล้วครับ อีกอย่างที่สำคัญที่ผมอยากจะฝาก ให้ถึงทุกคนเลยนะครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับผม เพราะว่าเราทุกคนนั้น ล้วนเกิดมามีความสามารถที่ต่างกัน ถนัดในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน และเมื่อเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของเราแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้อง กังวลกับผลที่จะตามมาครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้คุ้มค่า ลองทำกิจกรรมต่างๆ ลองลงเรียนวิชานอกสาขาบ้าง ลองทำในเรื่องที่เราไม่เคยทำครับผม ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้คุ้มค่าครับ ขอบคุณครับ